หวานไม่เปลี่ยน นักแสดงสาวตั๊ก บงกช โพสต์ภาพคู่เจ้าสัวบุญชัย แปด ปีที่แล้ว แฟนคลับแห่เม้นแซว เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานจนน้ำตาลเรียกพี่อีกคนในวงการบันเทิง สำหรับนักแสดงมากความสามารถ ตั๊ก บงกช กับเจ้าสัวบุญชัย ถึงแม้จะมีลูกมาเป็นโซ่ทองคล้องใจแล้ว ความหวานก็ไม่ทำให้ลดลงเลยค่ะ มีแต่เพิ่มขึ้นสุดๆล่าสุดสาวตั๊กได้ปล่อยความหวานต่อไม่รอแล้วนะ โดยโพสต์ภาพอดีตเมื่อ แปด ปีที่แล้ว ที่ได้ควงเจ้าสัวบุญชัยไปเที่ยวพักผ่อนที่ปารีส พร้อมแคปชั่นว่า ปารีส แปด year ago เรียกว่าเป็นภาพที่สวีทปนไปด้วยความอบอุ่นของทั้งคู่จริงๆค่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ พร้อมคอมเมนต์ชมว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆ